สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สาโรจน์ คินทรนะครับ ผมเองนะครับ จบแพทยศาสตร์เกียรตินิยมนะครับ อันดับ 2 จากคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ มหาวิทยาลัยมหิดลครับ หลังจากจบมาครับ ผมไปเป็นแพทย์ใช้ทุนนะครับ อยู่โรงพยาบาลสมุทรปราการเป็นเวลา1 ปีครับ เป็นหัวหน้าแพทย์ครับ หลังจากนั้นผมก็กลับมาครับ รับตำแหน่งเป็นผู้ช่วยนะครับ อาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์ในคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นครับผมก็ผันตัวเองครับ ออกไปอยู่ต่างจังหวัดอีกรอบนึงอยู่โรงพยาบาลเอกชนแล้วครับ อยู่ที่โรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ตเป็นหัวหน้าแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป ปัจจุบันนี้ครับผมรับตำแหน่งเป็นแพทย์เวชศาสตร์นะครับ ประจำห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลลาดพร้าวครับ สำหรับผมเองนะครับที่เข้ามาทำในธุรกิจ AGEL เพราะผมคิดว่าอาชีพที่ผมทำอยู่เนี่ยไม่มีความมั่นคง หลายท่านครับคงคิดว่าเอ๊ะทำไมที่หมอบอกว่าหมอทำงานไม่มั่นคงเงินเดือนเป็นแสนเนี่ยนะไม่มั่นคง ใช่ครับเพราะเงินเดือนหลักแสนที่หมอได้อยู่ตอนนี้ที่ผมได้อยู่ตอนนี้นะครับเกิดจากการที่ผมยังต้องลงมือทำงาน เกิดจากการที่ผมต้องอยู่เวรอย่างหนักครับ มันหมายความว่าถ้าวันไหนที่ผมไม่ได้กลับบ้าน ผมป่วย ผมทำงานต่อไม่ได้ รายได้ผมหยุด ครอบครัวผมที่ตามมาเขาลำบาก จึงทำให้ผมคิดครับ ไม่ว่าอาชีพไหนก็ตามครับ มีรายได้หลักแสนหลักล้านครับ แต่ที่มาของรายได้ครับ ยังมาจากการที่เราต้องลงมือทำงานอยู่ เอาเวลาเอาแรงกายแลกงานแลกเป็นเงินอยู่เนี่ย ยังไงก็ไม่มั่นคงครับ แต่ที่มาเปิดใจกับ AGEL นะครับ บอกตามตรงเลยตอนแรกเปิดใจกับสินค้า พบว่าใช้ดีครับแล้วทำให้เราประทับใจ พอมาดูในมุมมองธุรกิจครับ มันให้ความมั่นคงของผมและครอบครัวได้ ทุกวันนี้ครับผมเป็น director ครับ รับเดือนละแสนเนี่ย ถ้าวันนี้ผมไม่กลับบ้าน ผมป่วยผมเป็นอะไรไป คุณพ่อคุณแม่ผมที่อยู่ที่บ้านครับ ยังรับรายได้จาก AGEL ที่ผมสร้างไว้ครับ ทุกเดือนนี้นะครับ เดือนละแสนตรงนี้ต่อเนื่องทุกเดือนทุกเดือนเป็น passive income ครับ ถ้าอยากได้ความมั่นคงแบบ AGEL ครับ รีบทำครับ รีบสมัครครับ และรีบศึกษา ทุกคนสำเร็จได้ครับ